ครับผม MR.POR วันนี้เราก็จะมาเล่น MINECRAFT Sky Factory EP ที่ 4 สำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมา ทำ ตามสัญญาไม่ใช่ <coughs> สำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมาทำเป็น เครื่องผลิตของใน Nether นะฮะ เราจะได้มาทำเป็นอาวุธต่างๆสำหรับทำ ไปสู้กับ มังกรฮะผมก็จะ วิธีการผลิตของใน Nether ก็จะใช้ เดี๋ยว นี่ใช้นี่ด้วย เนี่ย หลังจากปิดคลิป EP ที่แล้วผมก็ได้ วิธีผลิตพลังงานที่เยอะมากๆเลย ใช้หมดแน่นอนเนี่ย ได้ตั้ง 30,000 นี่หลักการก็แบบ อันนี้นะครับก็ผลิต cobblestone ออกมาอันนี้เป็น นี่ที่ ทำลาวานี่ ครับมาประมาณ 1 2 3 4 5 11 อันนะฮะ ก็ถ้ามันโดนหินแล้วมันก็จะ ผลิตลาวาให้เราอ่ะ ใช่ มันจะเอา cobblestone ผลิตลาวาให้เราส่วน เราก็โยนถังน้ำลงไป มันก็จะตักลาวาให้เราอัตโนมัติ ใช่ แล้วลาวาที่ตักได้ก็จะ ไปใส่เครื่อง แบบนี้ใช่ มันก็ใส่เครื่องนี้แหละ ใช่แล้วเราก็จะได้ พลังงานมาเยอะมากเห็นไหมแป๊บเดียว 37,000 แล้ว สลับการ เดี๋ยวผมผลิต นี่ไว้ก่อน สำหรับการทำของใน Nether ก็จะใช้ เป็นในตัวนี้ Crusher 2 อัน ไว้ทำแปรรูปแล้วก็ Auto Sieve เอาไว้ร่อน ครับ แล้วก็Cobblestone Generator Cobblestone Generator ขอเก็บน้ำก่อน แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะ เป็น ไหนว่า จำไม่ได้แล้วอ่ะชื่อว่าอะไรนะนี่ไง นี่ อ่านว่าอะไรเนี่ย Matter Convert ไม่รู้ไม่อ่านละกันนี่ใช้เป็นเหล็ก4บล็อกก็จะได้โอเคได้ครับ แล้วก็มีเหล็กอยู่แล้วทำไปเลย4บล็อก1 2 3 4เรียบร้อย ทำออกมาไหนวะ นี่นะฮะนี่ ทำ crusher อีกหนึ่งอันดิ crusher ต้องใช้ redstone ใช่ไหม นี่ผมเพิ่งรู้ว่าเครื่องนี้ มันมีโอกาสผลิต Ancient Debris ให้เราด้วย Ancient Debris ก็คือ Netherite นั่นแหละครับ ใช่ ผมทำ Crusher มาเพิ่มอีกหนึ่งอัน โอเค นี่ได้เลยได้ลาวาแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้เป็นเครื่อง ไม่เอา เราจะทำแบบเร็วดีกว่า โอเค ทำเป็น นี่ อะไรก็ไม่รู้ เอามาก่อน โอเคครับวิธีการทำก็เดี๋ยวลืม ทำนี่ cobblestone generator ออกมาแบบนี้ ผมก็จะตั้งไว้ ตรงนี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวทุบก่อนเดี๋ยวมันทำงาน ขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวเราทำ กล่องสำหรับใส่ของไว้ก่อนแล้วกัน สัก3อัน เพราะว่าจะได้ทำ hopper ด้วย นี่ไง3อันเรียบร้อย ทำ hopper มาอีก1อัน ของครบแล้ว วิธีการทำก็วาง cobblestone generator วาง crusher แล้วก็อีก1อัน แล้วก็วางอันนี้ แล้วก็วางอันนี้ แล้วก็วางกล่อง แบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยววางกล่องแบบนี้ แล้วก็ เอา hopper ใส่แบบนี้ โอเค เราก็จะใช้เป็น อันนี้นะฮะ ให้ cobblestone มา เฮ้ย เกิน โอเค หลักการก็แบบ นี่ อันนี้ผลิต cobblestone อันนี้ทำเป็น gravel อันนี้ทำเป็นทราย ส่วนนี่จะเป็น อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้เป็น soul sand ใช่ นั่น มันเร็วเกินไปสิน โอเค น่าจะใช้ได้ วาง cobblestone generator แบบนี้ ไหนดูสิ ปึ๊บ โอเค ใช้ได้ นี่แหละ นี่เราก็จะได้ของใน Nether มา แบบนี้ โอเค ผมเคย สำหรับของที่จะไปสู้ Ender Dragon ก็ ทำโต๊ะอันนั้นออกมาก่อน ตัวไหนวะ น่าจะตัวนี้มั้ง แล้วก็สมุดนี่ โอเค แล้วเราจะเอาหนังวัวมาจากไหนอะ หา หนังวัวเราจะหาจากไหนเนี่ย คิดแป๊บนึง อ๋อ มันมีเครื่องนึงที่ชื่อว่า Spawn Passive หรือ Passive Spawn จำไม่ได้แล้ว มันต้องใช้ดินแล้วก็ lapis block ลองทำก่อนละกัน lapis อยู่ไหนหมดเนี่ย อยู่นี่เหรอโห แล้วก็น่าจะใช้เพชรด้วย ทำดิน ดินต้องใช้4อันอะ ไหนวะ นี่ไง Passive Spawner ขาดดินแล้วก็ขาดเพชร ดิน3อันเหรอ ได้ไม่มีปัญหา ทำบล็อกเพชรมาก่อน โอเคเราขาดดินก็ทำดิน ดินทำไงวะ ดินทำไงแม่ ต้องปลูกต้นไม้อีกเหรอเนี่ย โอเคครับปลูกต้นไม้ นั่น นี่ไปย่อยซะไม่ใช่ นี่ ไปย่อยทำ bone meal นี่ผลิต นี่มีโอกาสได้ Netherite Scrap ด้วย แล้วก็มาทำชุดเกราะ Netherite Scrap ได้ เอ้ย Netherite Scrap เลยนะ เรา เหมือนว่าจะมีคาถาอยู่นะ ผมลองทำคาถานี่ไง ใช่ไหม คาถา อันนี้โหดสุดแล้วปะ แต่ผมขอพิมพ์หาก่อน D V N E A N D แวนคาถา นี่ อันนี้โหดสุด ใช้เป็นเบสร้อนแล้วก็ โห ของแพงอยู่นะเนี่ย เพชรเรามีแค่ บล็อกเดียว หรือว่าในนี้มี ก็ไม่พอ อ๋อ มีเพิ่มสวย แล้วก็มาทำเป็นคาถา หาเล่นละ มันมีคาถาเวทมนต์อยู่อะ ไหนอะ อ๋อ มันต้องใช้เบสลอส โอเค เรียบร้อย แบบนี้แล้วก็ทำเป็นคาถาสุดเจ๋ง หู โคตรเท่ อันนี้น่าจะสร้าง damage ได้เยอะอยู่มั้ง แต่ตอนนี้ผมจะตายละ ผมขอโยน ของแล้วก็ไปตกตายแป๊บนึง ขาดดิน ต้นไม้ยังไม่โตเลย พระเจ้า พระเจ้า ต้นไม้ของข้า อ๋อนี่ไง ยืมหน่อยละกัน ยืมก่อนนะครับ นี่ต้นไม้ไม่ต้องปลูกละ เกะกะมาก โอเคครับ แล้วก็มาสร้างเป็น อ้าว ดินได้แค่3เองเหรอ อ๋อ ดินอยู่ในกล่อง ใช่ไหม ใช่ปะ อ้าว ดินหายไปไหนแล้วอะ หรือว่ามีแค่นี้อยู่แล้ว โอเคครับผมอ่ะ ขอยืมดินตรงนี้หน่อย แล้วก็ทำไม้แปะคืน เราได้ดินมาแล้ว แล้วก็ทำเป็น passive spawner passive spawner เราก็จะ ได้หนังวัวนะ นี่ มันก็จะมี สัตว์มากมายเลยนะ เดี๋ยวผมทำเป็นฟาร์ม auto แล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องมาฆ่าเอง ฟาร์ม auto ขยายเกาะดีไหม ขยายเกาะเลยละกัน เอา <coughs> โอเค ทำฟาร์มผมจะใช้เป็นกระจกละกัน แล้วก็ ทำ hopper มา ทำ กล่องมา3อันเหมือนเดิม ปึ๊บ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  เอามา3อันก่อน แบบนี้ แล้วก็ทำ hopper นี่ โอเค อ๋อ จุดค่าเราจะใช้เป็น อะไรนะ มันทำจากทองอ่ะ ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันอ่ะ เอาทองออกมาก่อน ค่าแบบนี้ นี่ สไปค์อ๋อ หนาม มันฆ่าได้นะฮะ ถ้าเราขึ้นไปเหยียบปุ๊บ นี่ เราจะติด เอฟเฟกต์ เลยเนี่ย อ้าว โอ๊ย เอฟเฟกต์เลยไม่รู้ เหมือนโดน Wither Skeleton ตีอะ แล้วเราก็จะใช้เป็น เอ้ย ใช้เป็นน้ำสำให้มันดันพวก สัตว์ออกมา น้ำ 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 ไม่มีใบไม้ โอ้โห ไม่มีใบไม้ จบแล้ว งั้นต้องปลูกต้นไม้สินะ ต้นไม้ โอเค งั้นปลูกต้นไม้ก่อนก็ได้ เราสามารถทำ bone meal ยังไงได้บ้างอะ ขี้เกียจมานั่งปลูกต้นไม้แล้วเอาใบไม้ไปทำน้ำแล้วอะ เราทำไมไม่ทำน้ำ infinity แล้ว เดี๋ยวรอ เราจะทำน้ำ infinity ละ ขี้เกียจมานั่งทำไม้ เอ้ย ทำน้ำนี้ เรียบร้อยโตแล้ว เราก็ทำคลุกมา คลุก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  ทำ stick มาก่อนแบบนี้ ทำคลุกมา เอ้ย คลุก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 นี่ เรียบร้อย เก็บใบไม้ เดี๋ยวตี sapling สักนิดนึง เดี๋ยว sapling มันไม่ drop เดี๋ยวเราจะ ไม่มีอะไรปลูกต่อไปไม่หล่นเลย หล่นยังเนี่ย ไม่หล่นเลยอ่ะ sapling ไม่หล่นเลย โอเคหล่นละ เราก็เก็บใบไม้ให้หมดซะ เราก็ทำน้ำ infinity ซะ นี่ไง wooden barrel ใช่ไหม อ่านถูกไหม ไม่รู้อ่ะ โอเค โอเคครับ รอ เปิบเปิบ เปิบเปิบ ใส่ แล้วก็ ใส่ปึ๊บ แล้วตักมาแบบนี้ โอเค แล้วก็เก็บของก่อนละกัน ของเต็มกล่องแล้ว ตรงนี้ดีกว่า โอเค วาง spawner ไว้ตรงนี้ วางกล่องก่อน แบบนี้ แล้วก็วาง hopper แล้วก็วาง กับดัก แล้วก็วาง ต่อไปอีกดีกว่า ต่อไปอีก ใช่ เราต้องวาง spawner ไว้ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ ระวัง spawner ไว้ตรงนี้ ขอทำ ที่กันไว้ก่อน ไม่งั้น วาง spawner แล้วสัตว์เกิดเต็มแน่ นี่ นี่น่าจะพอแล้วแหละ ข้างบนก็จะวางเป็นไม้ แล้วก็จะวาง spawner ไว้ตรง นั้น แล้วก็วางน้ำให้มันไหลไป รอดู โอ๊ยเฮ้ย นั่นไง นั่นไง พึ่งอะไรเกิดเนี่ยนกแก้วเจน้อง เฮ้ยนี่ไงวัว สวย วางน้ำเลย วางน้ำสิ วางน้ำโอเควางน้ำแล้ว สวย ขอได้หนังวัวเยอะๆก็วางเพิ่มแบบนี้ โอเคเราก็จะได้ เนื้อกินแล้วสวยได้หนังวัวมา1อัน เราต้องการคราฟสมุดอะ เอาเป็นพิมพ์โอเค <coughs> ขอเผาเนื้อหน่อยละกัน เราหิวไม่ไหวแล้วตอนนั้นดูดิหลอดอาหารเหลือ2หลอด เราจะหากระดาษจากไหนได้อะ การล่อนแร่ แน่นอนใช่ไหม ไม่ใช่ล่อนแร่ดิล่อนดินใช่เอาดินมาล่อน ล่อนเอวไม่ใช่ โอเคแล้วก็ใบไม้มาทำดิน ดินดินดิน แล้วก็ดินมาล่อน น่าจะได้ชูการ์เคนอยู่แหละ ได้ ก็มันจะไม่มีจริงๆ หรือว่าผมเอาชูการ์เคนไปทิ้งหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยใช่ไหมน่ะ ใช่นี่ไงชูการ์เคน สวยครับโอเคเอาดิน มาทำเป็น นี่ แล้วก็ปลูกชูการ์เคนซะ เรียบร้อยนะ นี่ paper แล้วก็คราฟเป็นหนังสือ อยู่ไหนอะนี่ไง book แล้ว อันนี้ก่อน ทำไม้มาแบบนี้ แล้ว ก็นี่ไง ใช่ไหม แล้วก็ มันโต๊ะไหนอะ เข้ามา นี่ tinker ไม่รู้มันทำไงอะผมก็ค้ามาทั้ง2โต๊ะเลยเนาะ วาง สมุดนี้ทำอะไรได้ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันสีแบบนี้ Nether Star Sword แล้วนี่ทำไงวะ โห ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดาบ TNT มีด้วยหรอปิติ แรงโน้มถ่วง นี่เลยอะ โห แต่ก็ใช้ของแพงอยู่นะเนี่ย Netherite Sword Diamond Sword โห เฮ้ย โอเค ว้าว ของยิ่งเยอะ นี่ไง มันให้เราคราฟชิ้นส่วนนี่ แล้วก็ไปประกอบในโต๊ะนี้ อ๋อ เข้าใจละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ทำผลิตของต่างๆ แล้วก็มีที่ผลิตเนื้อแล้ว แล้วก็มีที่ผลิตสำหรับ Nether เนาะ เราก็จะเอาของพวกนี้นี่แหละ ไปคราฟชิ้นส่วน แล้วก็ไปฆ่า dragon ใช่ ฆ่ามังกร ใน EP หน้านะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บาย